เสกคาถาสำหรับเสียออย
น้ำเงินปืนใหญ่ลูกบ้านดง ดงดงผักขานะครับอ่า
เจ็ดพันเจ็ดพัน
อ่า
ฝั่งละสามพันห้า
เอาละครับมาดูครับ พูดถึงความเก๋านี่อยู่ที่นาจานะครับ แต่วันนี้ทางด้านปืนใหญ่ได้ตัวใหญ่ครับ เออ
โอ้โห
เอาละครับโอ้ตัวเล็กยักษ์เล็กตียักษ์ใหญ่
ดูสิว่าจะเป็นยังไง
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไม่ลง ยักษ์ใหญ่ไม่ลงอ้อ
ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง
โอ้
กรรมการตัวน้อยพอสงัดใจ
เออ
อาจารย์ทวีชัยโอ้โห นับนับเลย
เอาละครับ
อย่ากระพริบตา
ความเป็นมวยอยู่ที่นาจา
คู่นี้อย่ากระพริบตา
ความใหญ่อยู่ที่ปืนใหญ่ครับตอนนี้
มีดีคนละแบบ
เออได้คนละอย่าง อัดลำตัวเข้าไป ปืนใหญ่ไม่สนใจวันนี้อาศัยความใหญ่ ให้เป็นประโยชน์ นาจารวบเอว นาจาที เสียออยวันนี้ ให้การสนับสนุน เอาละครับนาจาเตะขวา นาจา แต่ก่อนก็สอนที่ค่ายนายกอนงนะครับ
อาจารย์นาจาโสเทพพิทักษ์
อ่า เออ
วันนี้เป็นนาจาและเสียออยจากข่าว
นักชกจากดงแมลงนะครับอ้าวเดินเข้าไปต่อยขวาปืนใหญ่
ท่านนายกวิทูลเชียร์อยู่นะ
ปืน โอ้ปืนใหญ่พยัคฆ์คำพันธ์ ปืนใหญ่ปืนใหญ่ อาจารย์เตะซ้ายเข้ามาตีขวา เอาละครับยักษ์เล็กถีบยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่กระโดดต่อยเข้าไป ดูครับชอบมวยใหญ่เล่นปืนใหญ่ ชอบเล็กกว่าเก๋ากว่าเล่นนาจาครับคู่นี้
อยู่เพียงแค่ยกที่หนึ่งนะยกที่หนึ่ง
โอ้ นาจาก็เตะเจาะยางโหลดลงมาให้เท่ากัน เออ ขึ้นบนบ้าง อาจารย์ สิบเอกทวีชัยสับไปเรื่อยเล่นให้ชก เอาละครับใครจะเหนื่อยใครจะหมดโอ้ แข้งขวาแข้งขวาอีกทีหนึ่ง แหม เสียงดังเพี้ยเลยทีเดียว เตะขวาลำตัว ขวาอีกที
โอ้โห
เอาละครับโอ้
พักก่อนพักก่ จ้า
โอ้มันพระเจ้าค่ะคู่นี้
สนุกแน่สนุกแน่
โอ้ เช็คเรตติ้งหน่อยเช็คเรตติ้งหน่อย
เออ
โอ้
ยักษ์เล็กเจอยักษ์ใหญ่ มีดีคนละแบบ อืม
ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยายกินลำไยน้ำลายยายไหล
คู่ต่อไปเป็นคู่พิธีการนะคะเพชรกฤษดากับต่อเงินนะคะ ก็มารอมาเตรียมไว้ เพชรกฤษดากับต่อเงิน
พี่น้องบ้านเราก็อีกครั้งนะครับแสดงความเสียใจกับคนในวงการมวยเราวันนี้ทั้งสองท่านเลยนะครับน้องกอย
ค่ะไม่ว่าจะเป็น
อาจารย์โกศลบัวศรีครับผอ.โรงเรียนนะครับ
หรือว่าอาจารย์สนธิเดชมิตรภักดีนะคะ
และ ชื่อชกมวยนะครับ
ได้เสียชีวิตลงแล้วค่ะ
แล้วก็อีกชื่อหนึ่งของดีเจสอนรามเป็นดีเจจัดรายการด้วยน้องจอย
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็เสียชีวิตเช่นกันนะคะ
อ่า
อีกหนึ่งคนฮักแพงในวงการมวย
ร้อยตำรวจตรีฤกษ์ชัยนะครับอ่า
ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของท่านด้วยนะคะ
ครับ
สามยกสามยกเขาบอกสามยกท่านผอ.
โอ้สามยกสามยกเออ
จ้า
เออดู มุมแดงจะขอห้าเขาไม่ให้เอาเขาให้สาม
แล้วแต่ท่านเลยค่ะบอกเราเลยค่ะ
ครับ กำหนดไว้สามจะถึงไม่ถึงแล้วแต่ตัวนักมวยครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเท้าติดพื้นนะครับ พี่เลี้ยง
ลงนะคะ
ครับ เราจะฝืนกรรมการครับ อยู่นี่ไม่มีใครใหญ่ครับกรรมการใหญ่ที่สุดครับ อ้าวเดินเข้าไปนาจ้า อ้าว
ยกสองยกสอง
ยักษ์ใหญ่ปืนใหญ่ ปืนใหญ่อ้าวนาจ้า เดินเข้าไปปืนใหญ่ขยับ เอาละครับปืนใหญ่อาศัยความใหญ่ น่าจะอาศัยความเป็นมวย
สามยกก็รู้ผลนะพี่น้อง
ดูครับความเป็นมวยกับความใหญ่อะไรจะเข้า อะไรจะทำให้เข้าสู่เส้นชัย คุณว่าใครจะชนะคู่นี้ ออกอาวุธเยอะๆครับสามยกเท่านั้นนะครับ สามยกสามยกครับ เพราะฉะนั้นต้อง ใส่กันเหมือนไทยไฟท์แหละครับ อ่า มวยไทยเอ็กซ์ตรีมครับสามยก มวยฮาร์ดคอร์ ทีมไว้ครับนาจา เอาละครับขยับเข้าไป ปืนใหญ่ เตะขวาลำตัวนี่ วันนี้นาจาอาศัยแข้งขวา เตะขวาลำตัว เอาละครับทีบ ขณะที่ปืนใหญ่ต่อยหมัดอัดเข่า เข้าไปโดนทีบทีบขวาทีหนึ่ง เตะซ้าย ปืนใหญ่เดินเข้าไปต่อย นาจา เตะ ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยเข้าไป ต่อยอย่างเดียว
ยกสองยกสอง
นาจารวบเอวไว้
ว่ากันที่สามยกนะ ยกใหญ่ยกเล็ก
นาจา
นะ
นาจา
น้ำเงินปืนใหญ่
เอาละครับ ปืนใหญ่เดินเข้าไปต่อย นาจานี่มีแข้งขวาดีนะครับ เออ ขจับนี่ลูกทีมไม่มีกติกาห้ามนะครับท่านต้องระวังท่านเอาเองนะครับ ตีเข่าตีใช้เข่าตีขจับเท่านั้นนะครับถึงจะผิดกติกา เออ ลูกทีมเขาไม่นับนะครับลูกเตะลูกทีม เอาละครับพรบมวยพรบมวยปีสี่สอง อ่านให้ดีๆเอาละครับ เตะขวาเข้ามาต่อยขวา ปืนใหญ่
พักก่อนพักก่อนสองยก้ผ่านไป
โอ
ว่ากันสามยกนะคู่นี้ คู่ต่อไปมาเตรียมไว้นะครับอย่าช้า เพชรกฤษดาแพทย์โบตามสมจะเจอกับต่อเงินลูกเจ้าแม่ไทรทองนะคะ
ครับ เออเออเออ
แล้วหลังจากนั้น คุณเหี่ยววิหกคุณพ่อปาหลออยู่ไหนทีมงานผู้ไล่เลียงคู่มวย ด่วนเลย ต่อจาก เพชรกฤษดากับต่อเงินและจะเป็นใครที่เหลือ ยังเยอะมากมาแจ้งด้วยมาแจ้งด้วย
อ่า ดูว่าเพชรสารพีราชันโป้งศักดิ์สมิงชัย
เออ ครับ
ชนะใจหนึ่งสลึงเนี่ยมีไหม
เออ
ขุนศึกฟ้าวันใหม่
ครับ
ซุปเปอร์ไหลโปเกมอน
รีบมาแจ้งรีบมาแจ้ง
เพชร เพชรสำโรงซุปเปอร์เบนซ์อย่างนี้
ทีมงานผู้ไล่เลียงคู่มวย
มีหรือเปล่านะครับ
เพราะมันยังเหลืออีกเยอะนะ ผู้บรรยายนี่ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะ ยกสุดท้ายบนเวที ถามคนนี้เลยค่ะ ก็ต่อจาก คู่เอกเลยไหม เออ เอายกสุดท้ายครับต่อเลยครับ นาจาแดงปืนใหญ่น้ำเงิน
อ่ายกที่สามยกสุดท้าย ดูครับ ยักษ์ใหญ่ไอ้เจ้าปืนใหญ่ยักษ์เล็กนาจา ยักษ์เล็กกินยักษ์ใหญ่หรือยักษ์ใหญ่กินยักษ์เล็กเออเดี๋ยวก็รู้
ยกสุดท้ายครับยกสาม เออเออ
โอ้ ลื่นลื่นลื่นลุกขึ้นมา นาจาทีมเอาไว้ ปืนใหญ่เดินเข้าไปฟันศอก นาจาทีม รวบเอว กินเหลี่ยมกินทรงเอา เออ
ความทรงความเก๋า
เอาละครับ ปืนใหญ่เดินเข้าไปเตะ ปืนใหญ่เคยเตะแต่ฟุตบอลวันนี้มาเตะคน นาจาที โอ้ เตะขวาสวยครับลูกนี้ ปืนใหญ่ นาจาทีกันเอาไว้ ปืนใหญ่เดินเข้าไป จะเดินเข้าไปต่อยนะครับ
ช่วงปลายยกสุดท้ายนะ แจ็คกับเพชรเมืองใต้แต่งตัวด่วนเลยครับแจ็คกับเพชรเมืองใต้
สงครามสงบจบการต่อสู้ครับ
รอผลอย่างเป็นทางการนะจ๊ะ
สามชายผู้ให้คะแนนครับ คำตอบสุดท้ายครับสิบเอก ชูไปที่ นาจาเล็กเสืออ้อยปากอ่าง
ยินดีกับผู้ชนะให้กำลังใจกับเพื่อนใหญ่ครับ
โอ้
ทำดีที่สุดแล้วครับ
ดีใจให้ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้เลยเนี่ย <laughs>